ขณะที่ราคาทองคำในตลาดโลกนะครับค่อนข้างที่จะผันผวนทีเดียวแล้วครับสัปดาห์ที่แล้วเรายังเห็นการปรับตัวเหมือนจะเป็นขาขึ้นแต่พอสัปดาห์นี้ก็เริ่มจะย่อลงมาครับล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญนักวิเคราะห์จะประเมินกลยุทธ์อย่างไรตรวจสอบกันครับกับคุณพรรณงาม อารยวุฒินะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์บริษัท Classic Gold Futures ครับ
สวัสดีค่ะคุณพรรณงามคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะการร่วงลงมาของราคาทองคำนะคะที่ลงมาแรงเหมือนกันในตอนนี้นะคะถ้าไปดูปัจจัยหลักๆเลยนะคะที่กดดันให้ทองคำปรับลงมาจะเป็นประเด็นไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็คือราคาขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็
ครับ
ค่ะ
ถูกขายทำกำไรนะคะ รวมถึงการที่ตลาดหุ้นเนี่ยฟื้นตัวนะคะ ก็นำโดยตลาดหุ้นยุโรปนะคะ ที่ฟื้นตัวขึ้นมานะคะ แต่เมื่อคืนวันจันทร์ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปิดทำการนะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นเอเชียก็ปิดบวกกัน
ค่ะ
ค่อนข้างมากนะคะ โดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนด้วยนะคะ ที่ปิดบวกได้แรง รวมถึงตลาดน้ำมันนะคะ ที่ปรับขึ้นมาแรงต่อเนื่อง นักลงทุนก็เลยมีการขายทำกำไรทองคำนะคะ แล้วก็หันไปลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดน้ำมันแทนนะคะ นี่ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยร่วงลงมานะคะ แล้วก็
ค่ะ
ตลาดจีนนะคะ ที่ปิดไปตั้งแต่ตรุษจีนเนี่ยก็คือเปิดทำการมานักลงทุนของทางจีนเองเนี่ยพอเปิดตลาดมาเห็นราคาทองคำขึ้นไปขนาดนี้นะคะ ก็ขายออกมานะคะเพื่อที่จะเก็บกำไรไว้ก่อนด้วย
อืม
นี่ก็เลยเป็นอีกแรงหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยร่วงลงมาในช่วงนี้ค่ะ
อืมครับผมแบบนี้จะเป็นโอกาส
ค่ะ
ในการเข้าไปซื้อหรือว่าอาจจะต้องมองเป็นจุด stop loss ครับเนี่ย
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ เราก็มองว่า ราคาทองคำเนี่ยจบรอบขาขึ้นในระยะสั้นแล้วนะคะก็คือ
ครับ
ค่ะ
ตรงจุดที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยตั้ง target การทำกำไรในรอบนี้ไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ แต่ก็ขึ้นเกินมานิดนึงแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงของ การพักตัวนะคะ
ค่ะ
ก็เราต้องดูว่า แนวรับวันนี้ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยสามารถที่จะรับอยู่แล้วก็มีการดิดกลับขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ก็อาจจะสร้างฐานบริเวณนี้นะคะ ก็คือ
ค่ะ
ระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ เราต้องดูบริเวณนี้ถ้ายืนอยู่นะคะ มีโอกาสขึ้นนะคะ แต่ก็อาจจะติดแนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นี่ก็คืออาจจะลงมาได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญค่ะ
อืมอย่างนี้แสดงว่า
อืม
หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยเก้าสิบ ตรงนี้นี่คือเข้าทยอยเข้าไปได้บางส่วนหรือว่าแนะนำยังไงคะ
ค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ก็อาจจะเล่น trading long ได้นะคะแต่
ลองได้ ค่ะ
ต้องดูว่าหลุดไหมนะคะ ถ้าหลุดก็คือต้อง
ค่ะ
cut loss นะคะ เพราะว่าอาจจะร่วงลงได้อีกค่ะ
อืม ค่ะ
อืมครับผมสำหรับคนที่อาจจะเผลอไป follow buy เอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จุด stop loss นี่ต้องกำหนดเอาไว้หรือยังครับตรงนี้
ค่ะ ก็กำหนดตรงบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญ
อ๋อ ยังรอได้อยู่อีกสิบอีก
อืม
ค่ะถ้าถ้าถ้าหลุด
ยี่สิบเหรียญนะครับ
ค่ะ ถ้าหลุด อ่า หรือจริงๆ ตรงนี้ก็คือประมาณเล่น trading ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะคะ ประมาณนี้
อืม
อ่า น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณนี้ก่อนนะคะ
ครับผม
ค่ะ ซึ่งฝั่งของเอ่อ Safety Index Futures เล็กน้อยค่ะ คุณพรรณงามคะ
ค่ะ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ก็มีการฟื้นตัวขึ้นมานะคะ ก็มองว่า อ่า น่าจะยังฟื้นตัวได้ต่อนะคะ เพราะว่าหุ้นกลุ่มน้ำมันเนี่ยดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะ ตามราคาน้ำมันในตลาดโลก ในตลาดโลกที่ปรับขึ้นต่อเนื่องนะคะ ก็คือยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าสมมุติว่ายังอยู่เหนือ แปดร้อย จุดนะคะ ก็สามารถที่จะเล่นฝั่งรองได้ แต่เมื่อไหร่ที่ต่ำกว่า แปดร้อย จุดก็คือ stop loss ฝั่งรองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ